นี่ก็บังเอิญคนที่เป็น ผู้ถูกกล่าวหาอยู่ขนาดนี้เป็นทนายพอเห็นเขาลงรูปคู่กับหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ผมก็เลยโทรไปหาว่าช่วยเหลือได้ไหมก็รับปากว่าได้ส่งเสียเองให้จบปริญญาตรีไปเลยพอไปเช่าห้องอยู่ได้สักระยะ2 เดือนมั่งก็ไปละเมิดทางเพศ เด็กมันก็รู้สึกมันจะมีมูลตามนั้นแต่เขาบอกปลายเดือนธันวาครั้งหนึ่งและครั้งแรกอยู่ที่ห้องตอนเย็นทางนี้เข้าไปหาแล้วก็เอาน้ำส้มไปให้กินแล้วก็มันเหมือนกับว่าเบลอร์ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ครั้งหนึ่งเขาบอกก็ประมาณ4 ครั้งทีนี้เดี๋ยวหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยังมีเยอะเดี๋ยวให้เด็กมันมาผมมันยังไม่อยากจะไปพูดหรือไปเปิดเองเด็กมันก็บอกว่าอะไรจะเกิดก็เกิดได้หนูไม่ต้องการนะเงินทองอะไรแต่หนูต้องการศักดิ์ศรีหนูไอ้ผมเนี่ยถือนะฮะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันคนถูกละเมิดเรารับไม่ได้
ของตำรวจนะคะทนายตั้มก็ยืนยันว่าไม่ทราบในเรื่องนี้เลย แล้วก็ หลังจากนี้เราก็คงจะต้องติดตามดูกันไปค่ะเพราะว่า คนที่ก่อเหตุถือว่าเป็นทนายความก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของสภาทนายความได้ถ้าหากน้องขึ้นมาที่กรุงเทพมหานครนะคะก็ไปร้องทุกข์ในเรื่องนี้ได้ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป สำหรับคุณผู้ชมที่กำลัง อยากรู้นะคะว่าทนายความคนดังกล่าวคือใครแอดมินก็ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลเพียงเท่านี้จริงๆว่าเขาคือทนายความที่เคยทำคดีดังเมื่อปี 64 ค่ะและเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเขาก็ได้ เข้าไปที่สำนักงานแห่งหนึ่งค่ะเพื่อไปร้อง ทุกข์ให้ตรวจสอบเส้นทางเงินของบุคคลรายหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราก็จะต้องติดตามข้อมูลข้อเท็จจริงกันต่อไปเพราะว่าตัวน้องเองก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะว่า มีการกระทำใดพฤติการใดเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารที่เป็นเจ้าของคดีนะคะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดบ้างซึ่งหลังจากนี้ทนายตั้มก็จะรอมีการพูดคุยกับทางน้องผู้เสียหายรายนี้นะคะ ซึ่ง
นี่ก็บังเอิญคนที่เป็น ผู้ถูกกล่าวหาอยู่ขนาดนี้เป็นทนายพอเห็นเขาลงรูปคู่กับหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ผมก็เลยโทรไปหาว่าช่วยเหลือได้ไหมก็รับปากว่าได้ส่งเสียเองให้จบปริญญาตรีไปเลยพอไปเช่าห้องอยู่ได้สักระยะ2 เดือนมั่งก็ไปละเมิดทางเพศ เด็กมันก็รู้สึกมันจะมีมูลตามนั้นแต่เขาบอกปลายเดือนธันวาครั้งหนึ่งและครั้งแรกอยู่ที่ห้องตอนเย็นทางนี้เข้าไปหาแล้วก็เอาน้ำส้มไปให้กินแล้วก็มันเหมือนกับว่าเบลอร์ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ครั้งหนึ่งเขาบอกก็ประมาณ4 ครั้งทีนี้เดี๋ยวหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยังมีเยอะเดี๋ยวให้เด็กมันมาผมมันยังไม่อยากจะไปพูดหรือไปเปิดเองเด็กมันก็บอกว่าอะไรจะเกิดก็เกิดได้หนูไม่ต้องการนะเงินทองอะไรแต่หนูต้องการศักดิ์ศรีหนูไอ้ผมเนี่ยถือนะฮะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันคนถูกละเมิดเรารับไม่ได้
ของตำรวจนะคะทนายตั้มก็ยืนยันว่าไม่ทราบในเรื่องนี้เลย แล้วก็ หลังจากนี้เราก็คงจะต้องติดตามดูกันไปค่ะเพราะว่า คนที่ก่อเหตุถือว่าเป็นทนายความก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของสภาทนายความได้ถ้าหากน้องขึ้นมาที่กรุงเทพมหานครนะคะก็ไปร้องทุกข์ในเรื่องนี้ได้ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป สำหรับคุณผู้ชมที่กำลัง อยากรู้นะคะว่าทนายความคนดังกล่าวคือใครแอดมินก็ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลเพียงเท่านี้จริงๆว่าเขาคือทนายความที่เคยทำคดีดังเมื่อปี 64 ค่ะและเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเขาก็ได้ เข้าไปที่สำนักงานแห่งหนึ่งค่ะเพื่อไปร้อง ทุกข์ให้ตรวจสอบเส้นทางเงินของบุคคลรายหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราก็จะต้องติดตามข้อมูลข้อเท็จจริงกันต่อไปเพราะว่าตัวน้องเองก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะว่า มีการกระทำใดพฤติการใดเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารที่เป็นเจ้าของคดีนะคะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดบ้างซึ่งหลังจากนี้ทนายตั้มก็จะรอมีการพูดคุยกับทางน้องผู้เสียหายรายนี้นะคะ ซึ่ง
อยู่
กินตีนเปล่า
ซุปเปอร์ตีนไก่เหรอเตง
ไม่ตีนกูเนี่ย เตงวันนี้กินอะไรดี
กินอะไรก็ได้ตามใจเตงเลย
พิซซ่าไหม
เตงกลัวอ้วน
หมูกระทะ
เตงเขาลดความอ้วนอยู่
กินตีนเปล่า
ซุปเปอร์ตีนไก่เหรอเตง
ไม่ตีนกูเนี่ย